บ่ไปใส่แล้วน้องอีแม่คักๆแล้ว
เจ้าได้จักปี ปีนี่ตาเจ้าได้จักปีเจ้าได้จักปี
ฮะ
80
90
เอา
81
บวกลบคูณหารเบิ่ง 2 4 8 4
84 4 กับ
บ่ 81 กับ 82 ละ
ป๊าด 82 ขี่รถมาฮอดพี้อะ
แจ้งอยู่กับสีเร็วดี
สีดีอยู่
เอ้า ไปสุดก่อนนี่ อีตาหนึ่งอยู่วังมันนนโมงอะละ มันพอเกียร์ๆ พ่อใหญ่เจ้าอยู่บ้านไหน อยู่บ้านโคทง คันอยู่บ้านโคทงกลับซะ เลี้ยวซ้ายไปเขาหลวง คันบ่นั้นจะไปทางเก่าบัดนี้
ไปก็บอกเจ้าไปทุ่งเขาหลวงตัว ต้องไปว่าหนองโมง
นั่นล่ะ
น้ำท่วม
เจ้าบ่ชำนาญเส้นทาง กลับซะ ไปเขาหลวง
เออ
บัดนี้มาเขาหลวงก็ออกก็บ่ถืก ออกเทื่อนึงไปตำสถานีตำรวจ
เอาก็ถืกแล้ว
พ่อใหญ่จะไปไส ไปบ้านนอน โอ้ย ไปพุ่น ไปเลี้ยวขวา
ถืกตัวละ
ถืก ถืก
ตำรวจถืก
ฮะ
ถืก
ถืก
ถืกกันแล้วมันน่ะ
เลี้ยวงอกงอกแงกแงก
ว่าเลี้ยวงอกงแงกแงก ออกสามเทื่อจังมาถืกถนนนี่
<laughs>
โอ้
ไปนี่ก็ถืก ไปหั่นก็ถืกคือเก่า
ถืกคือเก่า มันนั่งได้เลี้ยว บ่คือกงเลย จะเป็นนั่นซะนี่ พ่อตำรวจพอดี สุดก่อนนี่ คันเจ้าอยู่บ้านโคทงกลับซะพ่อใหญ่ มันเป็นทางโลกลั่งได้ออกจากนี่ไป หาเที่ยเจ้าพลาดพะนะ
ทางหิน
เออ มันเป็นทางหิน คันเจ้า คันคนที่นี่ข่อยบ่ว่าดอก นี่เจ้ามันคนบ่ขอจง กลับเลี้ยวซ้ายไปเขาหลวงเด้อพะนะ คันว่านั่นเจ้าเมียทางเก่าบัดนี้ก้มพะนะ
ปาด
ข่อยก็บอกเจ้าไปทุ่งเขาหลวงตัว กงไปเลยนั่น
เออ กงไปเลย ก็เลยแวะเบิ่งกันนะ น้ำอยู่หลังเมืองพ่อแก่ๆ นี่
เออ อยู่ด้านหน้าเขาหน่อย
เออ กลับซะ คันเจ้าอยู่บ้านโคทง
น้ำมันเต็มมาแถวนั้น น้ำท่วม
เออ น้ำมันอันนี้
มื้อนั้นไปก็บ่ได้แวะ เอาตู้ไปให้ป้าเนียน
เอาตู้ไปส่งไปเนียน
เจ้
ตู้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันหลายแล้ว เห็นว่าอยากได้
อ๋อ
ก็เลยเอาปลาแห้งฝากไปให้พ่อใหญ่นำเด้อ
เออ โอ้ย ก็จักสิว่าจังใด